จะเลือกเครื่องดื่มในการคลายร้อนทั้งทีก็ต้องให้ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่จะเลือกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งต้องคิดใหม่ให้ดีๆครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แช่เย็นแม้ดื่มแล้วให้ความรู้สึกสดชื่นแต่ส่งผลร้ายให้เส้นเลือดขยายตัวแอลกอฮอล์เข้าซึมกระแสเลือดได้ง่าย ร่างกายสูญเสียน้ำมากขึ้น ยิ่งหน้าร้อนยิ่งเมาเร็วอาจถึงขั้นน็อกหมดสติ ส่วนน้ำอัดลมแช่เย็นยิ่งดื่มก็ยิ่งทำให้กระหายน้ำแถมน้ำตาลจำนวนมากยังเป็นตัวการของโรคอ้วน น้ำเปล่าใส่น้ำแข็งเย็นเจี๊ยบจึงดูเหมือนเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับดื่มคลายร้อน แต่ความจริงแล้วการดื่มน้ำเย็นจัดในหน้าร้อนกลับทำให้ป่วยง่ายขึ้นกว่าเดิม
ครับปกติเราก็จะแนะนำให้ ประชาชนดื่มน้ำวันหนึ่ง6-8 แก้วนะฮะเพราะน้ำก็จะมีส่วนช่วยในการปรับสมดุลของร่างกายทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นช่วยระบบไหลเวียนระบบขับถ่าย คนที่ดื่มน้ำ เพียงพอเป็นประจำเนี่ยก็จะมีผิวพรรณดี แล้วก็ระบบขับถ่ายนะระบบไหลเวียนโลหิตร่างกายก็จะไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเรากินดื่มน้ำเย็นจัดเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทัน ก็อาจจะมีอาการ จี๊ดขึ้นศีรษะเนี่ยนะฮะนะมันก็อาจจะถ้าดื่มบ่อยๆก็อาจจะเรื่องของการปรับตัวของร่างกายก็อาจจะเสียสมดุล
การเลือกเครื่องดื่มคลายร้อนยังมีผลต่อการทำงานของไตด้วย เพราะหากร่างกายรับน้ำไม่เพียงพอ ไตก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น และร่างกายต้องดึงน้ำจากส่วนต่างๆมาใช้โดยที่เราไม่รู้ตัว ส่งผลให้เลือดข้น ระบบไหลเวียนของเหลวผิดปกติ เป็นตัวการของโรคปวดศีรษะ ไมเกรน และความดันสูง แถมยังทำให้ผิวของสาวๆหยาบกร้านอีกด้วย นอกจากการดื่มน้ำเปล่าในอุณหภูมิห้องแล้ว เรายังควรดื่มน้ำให้เพียงพอวันละประมาณ 2-3 ลิตร หรือในวันที่ร้อนจัดเสียเหงื่อมาก เราก็ควรดื่มน้ำชั่วโมงละ 4-6 แก้ว เพียงเท่านี้ก็เป็นการดื่มเพื่อคลายร้อน โดยที่เราไม่ทำลายสุขภาพแบบไม่รู้ตัว